สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับวันนี้วันที่ 29 สิงหาคมนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก 4 โมงกว่าๆนะครับแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมอยู่พร้อมกับ Toyota Corona ท้ายโด่งนะครับผม สายท้ายโด่งต้องขอกราบเรียนเชิญเลยนะฮะไม่ควรพลาดเลยนะครับมาแล้วนะครับลูกค้าครับ Toyota Corona ท้ายโด่งเครื่อง 1,600 ซีซีนะครับและก็เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับลูกค้าครับ สายท้ายโด่งนะครับสายโคโรนาต้องไม่ควรพลาดเลยนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วท่านจะได้รถดีรถคุณภาพเอาไปใช้งานนะครับคันนี้นะครับลูกค้าครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงลูกค้า มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนนะครับลูกค้าฟังไม่ผิดครับและที่สำคัญครับลูกค้ารถคันนี้เป็นมือเดียวยังไม่พอนะ รถคันนี้วิ่ง ไมล์อยู่ที่ 100,000 กว่าโลเท่านั้นเองลูกค้ามันเป็นไปได้ยังไงครับแต่ว่ามันเป็นไปแล้วลูกค้าครับ รถคันนี้อยู่ที่ 100,000 ต้นๆเองนะครับ 100,000 น่าจะ 110,000 หรือ 120,000 ประมาณนี้นะเดี๋ยวสักครู่เดียวเราค่อยไปรับชมภายในพร้อมๆกันนะครับลูกค้าครับผมบอกไว้เลยนะถ้าสายท้ายโด่งสายโคโรนาที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับถ้าท่านพลาดคันนี้แล้วโอ้โหท้ายโด่งสภาพสวยๆเนี่ยนานๆจะโผล่ทีนะครับลูกค้าครับโอเคมาไม่พูดพร่ำไม่เสียเวลาครับขออนุญาต รีวิวนะครับ บอกกล่าวรายละเอียดให้ลูกค้าได้รับทราบครับ มาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของสีมา เรื่องของสีได้เป็นสีเดิมบางทั้งคันนะลูกค้านะ ร่องรอย ถามว่ามีไหมมีแน่นอนครับร่องรอยมีบ้างตามอายุการใช้งานนะลูกค้านะแบบนี้เลยนะครับลูกค้าเห็นร่องรอยไหมรอยขดขีดเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องปกติของรถราคาหลักหมื่น นะครับ ยิ่งเป็นรถมือสองด้วยต้องร่องรอยการใช้ร่องรอยเขาเรียกว่าร่องรอยตามอายุการใช้งานนี้ย่อมมีอยู่แล้วนะฮะลูกค้าครับแต่ว่าเรื่องของสีไม่แตกนะลูกค้านะสีไม่แตกไม่ร้าวไม่ซีดไม่ด้านนะครับ สีเดิมนะครับสีเดิมตรงเล่มนะครับสีเขียวนะครับลูกค้านะ คันนี้ลูกค้าเห็นไหมมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับล้อแม็กสวยงามเลยนะครับ ล้อแม็กสวยงามมากๆเลยแม็กขอบ15นะลูกค้านะ195 60ขอบ15นะครับผมสวยงามมากๆลงตัวมากๆนะครับลูกค้านะ ผมอยากจะให้ลูกค้าได้ไปไว้ครอบครองนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาโตโยต้าท้ายโด่งนะครับท้ายโด่งราคาหลักหมื่นนะครับ100 คนผมว่า95 คนละที่จับต้องได้จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับผมนี่เลยนะครับ สวยงามมากๆลูกค้า ดูใกล้ๆเลยครับดูใกล้ๆเลยครับสนใจนะครับใจร้อนโทรมาเลยนะครับ0855754369นะลูกค้านะ 55754369 นะครับ ใจร้อนโทรมาหาผมเลยครับคันนี้ขออนุญาตเอาใจเลยนะครับเอาใจลูกค้าเลยนะครับมอบความคุ้มค่าคุ้มราคาเช่นเดิมนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับขอระยะทางไม่เกิน200 กิโลเมตรนะครับจัดส่งให้ด้วยนะครับส่งฟรีนะครับลูกค้านะ เรื่องราคานะครับตามสเต็ป ตามรูปแบบของผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับผมจะขออนุญาตนะครับแจ้งไว้ในชื่อเรื่องนะครับลูกค้านะ นี่เลยมาเลยครับ นี่ครับร่องรอยมีบ้างนะครับลูกค้าเล็กน้อยนะครับผมบอกไว้เลยว่าถ้าลูกค้าไม่เห็นตัวจริงนะคันนี้ลูกค้าหนีไม่ออกแน่นอนนะครับ เพราะว่าท้ายโด่งสภาพแบบนี้โอ้โหหายากมากลูกค้า เดิมๆแล้วมือเดียวป้ายแดงแล้วของตกแต่งในรถอีกเพียบเลยนะฮะ นี่ครับลูกค้า เอกสารครบโอนพรบภาษีปี 2567 กันเลยทีเดียวครับปีหน้ากันเลยใช้งานกันยาวๆเลยครับลูกค้าครับ นี่เลยนี่เลยมาครับ มาชมกันต่อด้านหน้าครับ ดูเลยครับลูกค้าครับ ร่องรอยที่ผมบอกก็จะเป็นรอยขูดขีดรอยเล็กๆน้อยๆนะครับลูกค้านะ ได้เดิมแน่นอนครับ รถเดิมๆนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนหนักนะลูกค้านะ มา อ้อมให้ดูอีกสักรอบนึง ดูให้จุใจเลยนะลูกค้านะ ท่านใดที่อยากจะเข้ามารับชมผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวของโบ้รถเก๋งมือสองนะครับ เข้ามารับชมเฉยๆก็ได้นะครับติชมได้นะลูกค้านะ ตรงไหนไม่ดีไม่งามนะครับผิดพลาดพลั้งไปนี่ผมต้องขอกราบขอโทษขออภัยนะครับไม่ว่ากันนะลูกค้านะ ถ้าอยากจะให้ผมปรับปรุงแก้ไขตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ขออย่างเดียวนะครับคอมเมนต์กรุณาใช้ถ้อยคำที่สุภาพนิดนึงนะครับผม โอเคครับขอบคุณนะครับ นี่เลยลูกค้า สีเงา เงาเงาเลยนะครับลูกค้านะ โอ้โหสวยงามมากๆเลยมาลำดับต่อไปครับ เราเข้ามาชมภายในครับลูกค้าเริ่มต้นก็ด้วยประตูหลังฝั่งซ้ายครับโอ้โห นี่ครับ นี่คือ Toyota Corona ท้ายโด่งของแท้เลยนะครับ นี่ครับแผงประตูจะมีพรมให้มีผ้ากำมะหยี่นะครับสลับกับ หนังนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับนี่ครับ เบาะเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ส่วนตรงขาวๆนี่ก็คือจะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับตรงดำๆก็คือจะเป็นหนังนะครับ ผ้ากำมะหยี่สลับกับหนังนะครับลูกค้า สวยงามครับด้านบนเพดานเป็นหุ้มหนังจากโรงงานนะครับสะอาดมากนะครับ สะอาดมากๆเลยมากถึงมากทีเดียวนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองลูกค้า เรื่องของราคาผมจะแจ้งไว้นะครับในชื่อเรื่องนะลูกค้านะเรื่องของราคาผมจะแจ้งไว้ในชื่อเรื่องให้ลูกค้าได้รับทราบเลยนะครับ นี่ครับ ลูกค้าเห็นไหมทำไมผมถึงต้องแกะ แผ่นยางตัวนี้ออกก็เพื่อที่ลูกค้าบางคนอยากจะดูรอยเมกอาร์คนะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะครับทั้ง4ด้านนะครับ ลูกค้านะ อยู่ครบทั้ง4มุม4ด้านนะครับ รถไม่เคยชนหนักแน่นอนนะครับ 1,000,000%นะครับลูกค้า 1,000,000% เลยไม่เคยติดตั้งแก๊สด้วยนะครับ รถพร้อมใช้งานครับซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับนี่เลยเรียบร้อยปิดปุ๊บเบาๆเข้าไปแล้วครับมาต่อกันด้วยประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ประตูซ้ายนะครับด้านหน้าครับมาเลยครับนี่เลยครับ เปิดปุ๊บไฟติดปั๊บเลยนะลูกค้านะ รถเดิมมากนะครับรถเดิมมากวิ่งน้อย วิ่งอยู่แสนกิโลเป็นไปได้ไงครับแต่ว่าเป็นไปแล้วลูกค้าครับเป็นไปแล้วครับ มีอยู่ในโลกนะครับมีนะครับโตโยต้าท้ายโด่งวิ่งแสนกิโลนะครับ ใครไม่เชื่อผมเชื่อครับใครไม่เชื่อผมไม่ว่าอะไรครับ ใครเชื่อก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นข้อมูลแท้จริงนะครับผมให้ข้อมูลลูกค้าไปเนี่ยเป็นข้อมูลที่แท้จริงนะครับไม่มีการบิดเบือนนะครับ ไม่มีการโกหกลูกค้าครับเพราะว่าผมจะตั้งมั่นไว้เสมอว่าลูกค้าคือผู้มีพระคุณสำหรับผมนะครับลูกค้าคือ เขาเรียกว่า เป็นผู้มีพระคุณนะครับ ลูกค้าคือพระเจ้านะครับ ผมจะตั้งมั่นไว้เสมอนะครับผมจะ ขอสัญญาเลยว่าผมจะไม่ทำให้ลูกค้าของช่องโบ้รถเก๋งมือสองให้จะ ผิดหวังนะครับผมจะไม่มีวันทำให้ลูกค้าของผมผิดหวังนะครับ มา ฝั่งขวาครับด้านหลังประตูหลังครับ สวยๆแบบนี้เลยครับลูกค้า ไฟติดทุกประตูนะครับไฟประตูติดนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับโอ้โห พลาสติก แผ่นพลาสติกยังเหลือนิดหน่อย นะครับยังแกะออกไม่หมดดีเลยนะฮะนี่ครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำลูกค้า นะครับ สวยงาม มา ต่อไป ฝั่งคนขับกันบ้างครับลูกค้า โอ้โห กระจกสามารถใช้งานได้ครบนะกระจกสามารถใช้งานได้ครบนะครับผมลูกค้า สวยไหมครับผมสวยไหมสวยไหมสวยไหมอ่ะให้ดูก่อนให้ดูก่อนครับ 113,155 กิโลเมตรครับโอ้โหโตโยต้าท้ายโด่งครับลูกค้าอายุ 20 กว่าปีแล้วครับวิ่งอยู่แสนกิโลครับลูกค้า ครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับโตโยต้าท้ายโด่งวิ่งแสนกิโลครับ เป็นไปแล้วครับลูกค้าเป็นไปแล้วครับ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนลูกค้าไม่เห็นสภาพแล้วลูกค้า จะดูออกเลยนะฮะ เดี๋ยวเปิดหัวเปิดท้ายครับ มาชมด้านหลังกันต่อครับลูกค้า ไล่มาเลยครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นไฟท้ายยาวไฟท้ายทับทิมนะครับสวยงามมากๆเลยครับตรงกลางก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ของ Corona นะครับผม นะครับฝั่งซ้ายด้านหลังก็จะGLI นะครับ แล้วก็ด้านขวาก็จะมีสัญลักษณ์ของ Toyota นะครับผม ปึ๊บเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหลูกค้าครับ ฝากระโปรงด้านหลังเดิมแท้นะครับผมลูกค้าดูได้เลยครับ ดูได้เลยครับผม ให้ดูช้าๆชัดๆเลยนะครับผมลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่ก็เปรียบเสมือนลูกค้ากำลังมาดูด้วยตาของตัวเองนะครับ นี่ครับ ถ่ายให้เห็นชัดๆช้าๆแบบนี้เลยนะลูกค้า นะครับผม ลูกค้าได้ไปลูกค้าต้องนั่งยิ้มเลยครับรถคันนี้ครับ โตโยต้าท้ายโด่งสภาพแบบนี้หายากนะครับ มา ลำดับต่อไปครับกล่องเครื่องมือลูกค้าครับกล่องเครื่องมือครับมือเดียวป้ายแดงนะครับ นี่เลยครับ ของโตโยต้านะครับนี่ครับ อันนี้คือกล่องเครื่องมือนะครับต่อไป ยางอะไหล่มีไหม มีไหมมีไหมยางอะไหล่มีนะครับลูกค้าเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับ โอ้ขออนุญาตนะครับ เห็นเนาะเห็นเนาะเอาเป็นว่ายางอะไหล่มีนะครับ ลูกค้านะ ยางอะไหล่มีแม่แรงมีไหมเดี๋ยวเช็คให้ครับ แม่แรงโอ้โหยังอยู่ในถุงอยู่เลยลูกค้า มาสุดยอดเลยนะครับ นี่เลยครับนี่ก็คือบรรยากาศห้องเก็บสัมภาระด้านหลังครับโอ้โห เห็นแบบนี้แล้วถามว่ามีเครื่องเสียงไหมแน่นอนครับลูกค้ามีเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับผม คุ้มค่าไปอีกแล้วหนึ่งนะครับผมโอ้โห ได้เครื่องเสียงด้วยได้ล้อแม็กด้วยได้สภาพรถด้วยนะครับผม มีกล้องหลังด้วยนะลูกค้านะมีกล้องหลังด้วยมีกล้องหน้าด้วยนะครับผม ต่อไปมาชมบรรยากาศชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันก่อนครับก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องฟังเสียงนะครับลูกค้า ว้าว มาลุ้นกันว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปนะครับ อย่าลืมนะครับลูกค้าไม่เกิน200กิโลเมตรผมจัดส่งให้ลูกค้าฟรีเลยถึงหน้าบ้านนะครับแต่ถ้าหากลูกค้าสะดวกนะครับ สละเวลาของลูกค้าสักนิดหนึ่งนะครับ มารถโดยสารก็ได้หรือว่าจะมารถส่วนตัวก็ได้ครับ เรียนเชิญมาที่ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผมให้มารับเองผมจะลดให้นะครับผม ลูกค้าดูครับโตโยต้านะครับเดิมแท้จากโรงงานนะเห็นไหมครับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับผม นี่ครับ มาต่อกันด้วยภายในห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องครับ เดี๋ยวล้างให้ใหม่อีกก็ได้นะครับผมห้องเครื่องนะครับวันรับรถครับ เฟิร์บคานหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับลูกค้าครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขอะไรยังอยู่ครบนะครับตัวเลขอยู่นะครับ นี่ครับแผ่นสติกเกอร์ของเดิมแท้จากโรงงานยังอยู่นะครับ มา ลำดับต่อไปครับ เป็นวินาทีที่ทุกคนอยากจะฟังเสียงเครื่องแล้วใช่ไหมครับมาเลยครับ มาเลยครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับลูกค้า สตาร์ทเครื่องไปแล้วติดไปแล้วครับเครื่องยนต์ติดไปแล้ว มีเครื่องเสียงด้วยลูกค้าเดี๋ยวค่อยฟังเสียงขออนุญาตเปิดแอร์ กุญแจผมจะมีให้2ชุดนะลูกค้านะแบบนี้อันนี้1ชุดนะครับแล้วก็ติดกับรถอีก1ชุดนะครับ มา ขออนุญาตปิดประตูนิดนึงนะครับเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ มาฟังเสียงเครื่องเสียงครับ
I want to be where the sun warms the sky. When it's time for siesta, you can watch them go by. Beautiful faces, no cares in this world, where a girl loves a boy and a boy loves a girl.
โอเคครับลูกค้าที่ผมทำมือแบบนี้ ก็หมายความว่าลูกค้าเห็นไหมกล้องครับมีกล้องหน้านะกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมเลยนะครับแล้วก็ที่ผมทำแบบนี้ก็คือ จอ Android ครับลูกค้า จอนี้ก็ราคาไม่เบานะครับผมไปติดตั้งใหม่ก็หลายพันอยู่นะครับผมคุ้มค่าแน่นอนครับลูกค้าใครที่ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่ผมทำมือแบบนี้ รอบแรกลูกค้าอาจจะเห็นไปแล้วนะครับ ผมชี้มาที่เลขไมล์ครับ 113,155 กิโลเมตรโอ้โห โตโยต้าท้ายโด่งครับลูกค้าครับสุดยอดมากๆมีอยู่ในโลกนะครับลูกค้า ใครที่อยากหารถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆนะครับท้ายโด่งเดิมๆมาหาผมเลยนะครับ มาหาผมเลยครับแล้วท่านจะได้รถเดิมๆนะครับ อ่ะไปลำดับต่อไปเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องนะครับใกล้ๆกันนะครับ มาครับโอ้เครื่องเดิน เสียงเครื่องนี้เดินเงียบมากครับเงียบมากเดินเรียบมากนะครับเดินเบามากสุดยอดนะครับมา นี่ครับ เสียงเครื่องแทบจะไม่ได้ยินลูกค้า ได้ยินก็แค่เสียงพัดลมนะครับ นี่ครับ ลูกค้าฟังเสียงเครื่องนะ ลูกค้าฟังเสียงเครื่องนะและผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นด้วยแล้วก็จะเร่งเครื่องนะครับ โอ้โห ลูกค้า เครื่องแน่นมากนะครับเครื่องแน่นมากๆนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้ เครื่องยนต์ 4A นะครับลูกค้าเครื่องยนต์ 4A 1,600 ซีซี Toyota Corona ท้ายโด่งหรือว่า Toyota Corona XCR ได้รับฉายาว่าเป็นรถที่อึดถึกทนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 4A นะครับ 1,600 ซีซีหรือว่าเครื่อง 3S 2,000 ซีซีนี้ได้รับฉายาไปแล้วนะครับว่าเป็นเครื่องที่อึดถึกทนแน่นอนนะครับผม ใครจะได้ไปนะครับผมมาลุ้นกันนะครับโตโยต้าท้ายโด่งคันนี้นะครับโอเคครับลูกค้านี่ก็คือการรีวิวนะครับ การรีวิว Toyota Corona ท้ายโด่งนะครับเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับรถวิ่งน้อย 100,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ มีอุปกรณ์ ตกแต่งเพิ่มเติม มอบให้ลูกค้า ไปด้วยนะครับนั่นก็จะมีจอ Android นะครับแล้วก็จะมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับผมโอ้โหเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยนะครับผม เอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่สละเวลามีค่าของทุกท่านนะครับเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ รถเก๋งคันนี้เลยสนใจไงก็โทรเข้ามานะครับ 0855754369 นะครับผมคันนี้ผมจัดส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านนะครับขอระยะทางไม่เกิน200 กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าหากลูกค้าอยากจะได้ราคาต่ำกว่าที่ผมลงขายผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะครับมารับเองที่ตำบลเจ้าหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ เรื่องราคาอีกสักหนึ่งรอบครับผมจะแจ้งไว้ในชื่อเรื่องนะครับผมตามสเต็ปตามสไตล์ของผมโบรถเก๋งมือสองนะครับจะขออนุญาตแจ้งไว้ในชื่อเรื่องนะครับพร้อมกับรายละเอียดอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ผมโบนะครับต้องขอกราบลาลูกค้าไปก่อนนะครับสนใจไงก็อย่าลืมกิ้งกังเข้ามานะครับวันนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ